สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูสังขยาชาไทยขนมปังนึ่งครับวันนี้เราจะนำขนมปังนึ่งให้นุ่มๆหอมๆนะครับมาทานกับสังขยาชาไทยที่เนื้อเนียนกลิ่นหอมชาไทยนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับเป็นเมนูง่ายๆที่ทำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับทานเป็นของว่างก็ได้หรือว่าจะทานกันให้อิ่มท้องกันไปเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นน้ำเปล่าเราจะเอาไปต้มให้ร้อนก่อนนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผงชาไทยห้าสิบกรัม แป้งข้าวโพดยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลทรายแปดสิบกรัม กะทิหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไข่ไก่หนึ่งฟอง นมสดสองร้อยมิลลิลิตร เนยสดชนิดจืดสี่สิบกรัม แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นขนมปังชนิดแผ่นนะครับวันนี้เราจะใช้ขนมปังแผ่นหนานะครับเวลาเราเอาไปนึ่งเนี่ยมันจะได้นุ่มแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำน้ำเปล่าไปต้มให้เดือดก่อนนะครับใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับจากนั้นเรานำผงชาไทยใส่ในถุงชงชานะครับแล้วเราก็นำน้ำเปล่าที่เราต้มจนเดือดเนี่ยมาเทใส่นะครับเราจะใช้วิธีการชงแบบโบราณนะครับก็คือเทน้ำร้อนใส่ลงไปแล้วเราก็จะยกใส่อีกหนึ่งหม้อนะครับแล้วก็นำน้ำชาเนี่ยเทกลับลงไปเพื่อนๆทำกลับไปกลับมาแบบนี้ประมาณสัก สามถึงสี่ รอบนะครับเราก็จะได้น้ำชาเข้มข้นสำหรับทำสังขยาชาไทยเรียบร้อยแล้วครับเราจะใช้น้ำชาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ พอเราได้น้ำชาเข้มข้นแล้วนะครับเราก็นำมาเทลงในอ่างผสมครับจากนั้นเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ ตามด้วยกะทิครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราเติมแป้งข้าวโพดลงไปครับ คนต่อนะครับจนแป้งข้าวโพดละลายนะครับจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอละลายดีแล้วเรานำน้ำชาไทยของเรามากรองก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เนื้อสังขยาที่เนียนๆครับ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำสังขยาของเราไปตุ๋นได้เลยครับ วิธีการตุ๋นก็คือเรานำหม้อใบหนึ่งมาใส่น้ำตั้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็นำหม้อสังขยาไปวางทับด้านบนได้เลยนะครับ เราจะใช้ไอน้ำทำให้สังขยาของเราสุกครับ เราจะไม่นำสังขยาไปตั้งกับไฟโดยตรงนะครับ มันอาจจะทำให้เนื้อสังขยาของเราไหม้ได้ครับ ไอน้ำเนี่ยจะช่วยให้สังขยาของเราเนี่ยค่อยๆสุกทีละน้อยนะครับ แล้วเนื้อก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับ พอเราได้ความหนืดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ยกสังขยาลงจากไฟนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ คนเนยกับสังขยาให้เข้ากันนะครับ เนยเนี่ยจะทำให้สังขยาของเราเนี่ยหอมขึ้น แล้วก็เป็นเงาสวยงามด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำขนมปังมานึ่งนะครับ วันนี้เราใช้ขนมปังชนิดแผ่นหนานะครับ เวลาเราไปนึ่งเนี่ยเนื้อขนมปังมันก็จะได้นุ่มนะครับ เรานำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะครับ พอเราหั่นชิ้นพอคำเสร็จแล้วเราใส่ตะแกรงที่มันมีรูนะครับ เวลาเราไปนึ่งเนี่ยไอน้ำมันจะได้ผ่านเข้ามาโดนขนมปังได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเรานำขนมปังไปนึ่งประมาณ ห้า นาทีครับ วิธีการก็คือเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะครับ แล้วก็นำขนมปังไปนึ่งได้เลยครับ พอครบ ห้า นาทีแล้วเราก็นำขนมปังมาจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ ตัวสังขยาก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราจะต้องคนให้เข้ากันอีกรอบนึงก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เนื้อสังขยาจะเห็นว่าเนียนนุ่มมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกความหนืดของสังขยาได้นะครับ ถ้าใครต้องการให้มันหนืดมากกว่านี้ เพื่อนๆก็เคี่ยวให้นานกว่านี้นะครับ มันก็จะหนืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ daddy ต้องการให้มันแบบว่าเวลาจุ่มเข้าไปแล้วมันก็ติดขนมปังขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องการให้มันหนืดมากจนเกินไปครับ พอเวลาเราจัดจานเสิร์ฟเราเติมนมสดชนิดจืดลงไปด้วยนะครับ ในเนื้อสังขยา เวลาทานมันก็จะได้ความหอมความมันขึ้นด้วยนะครับ แล้วเนื้อสังขยาเนี่ยมันก็จะไม่ข้นจนเกินไปครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนมปังนึ่งสังขยาชาไทยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ยิ่งได้ทานตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับ ตอนที่ขนมปังมันยังอุ่นอยู่เนี่ย มันก็จะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเวลาเรานึ่งขนมปังเนี่ย เพื่อนๆใส่ใบเตยลงไปในน้ำที่เรานึ่งขนมปังด้วยนะครับ มันก็จะหอมกลิ่นใบเตยด้วยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ